สวัสดีครับตอนเรื่องเล่าหน้าสดนะจ๊ะวันนี้มีเรื่อง 20 บวกมาเล่าให้ฟังครับบอกแล้วนะครับว่า 20 บวกนะ ช่วงนี้ตองฝันพิลึกพิลั่นแปลกประหลาดมากตองฝันว่าตองเนี่ย swinging เซ็กหมู่กัน 4-5 คนนัวเนียนัวเนียกันนะ และที่ประเด็นสำคัญก็คือฝันแบบเนี้ยในอาทิตย์เนี้ยรอบที่3แล้วมันแปลกปะถ้าเกิดว่าฝันรอบ2รอบก็จะไม่มาเล่าหรอกแต่เนี้ยคือเมื่อเช้าฝันอีกแล้วอ่ะเป็นรอบที่3ก็เลยมันแปลกอ่ะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือในฝันเนี่ยแบบเป็น story เรื่องราวมาจำได้เลยนะฝันครั้งแรกเนี่ยถูกเกณฑ์ไว้เป็นทาสโอ้โหหนังแนวโรมันมาเลยค่ะแบบใส่เสื้อตัวเดียวถูกแส้ฟาดเกี่ยวหูอารมณ์ประมาณนั้นเลยก็ถูกเกณฑ์อยู่ไปเป็นทาสในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ทำด้วยหินสีดำๆอ่ะคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์หลังใหญ่โอ้โหระทึกมาก แล้วห้องทาสเนี่ยมันมีอยู่3รวมตอนเป็น4คนนะจำได้ว่าคนแรกเป็นคนจีนญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่ง พอตกดึกต้องกลัวผีมากต้องกลัวผีมากต้องเลยไปขอนอนกับคนจีน หน้าแกก็ได้กันอีกอ่ะ แล้วก็ไปนอนกับคนที่2คนญี่ปุ่นก็เอากันอีกแล้วสุดท้ายไปนอนกับฝรั่งก็โดนมันเอาอีกโอ้โหจำได้ว่าเจ็บมากคือแบบ คือในฝันคือฝรั่งตัวใหญ่มากแล้วมีขนหน้าอกคือแบบ เคยดูหนัง300ไหมหุ่นประมาณนั้นนะแกโอ้ย ชีวิตจริงจะได้ไหมนะ <laughs> อ่ะต่อฝันรอบที่2จำไม่ได้แล้วอะแต่ฝันรอบที่3คือเมื่อเช้าอะจำได้รายละเอียดคือแบบ อุ้ยแกไม่อยากจะเล่ารายละเอียดเดี๋ยวคือเด็กฟังอยู่แล้วแบบแต่บอกว่าแซ่บมากต่อขบวนต่อขบวนอย่าให้ขาดโอ้ยแกแบบ หน้าตาแต่ละคนนี่ก็แบบโอ้ดีมากคือแล้วฝัน3รอบเนี่ยหน้าไม่ซ้ำกันสักคนเลยนะคะ มันแปลกไหม เพราะว่ามันแปลกดีนะคะเฮ้ยแกหรือว่ามันจะเป็นลางวะ ลางดีนะครับไม่ใช่ลางร้าย <laughs> ชีวิตจริงก็ไม่เคยนะคะแต่ในฝันนี่ดูชำนาญการพิเศษมากดูแบบช้ำชองมากอะสงสัยดูทฤษฎีมาเยอะก็ใครให้ดูคลิปนี้ก็ขอให้คืนนี้กลับไปฝันแบบตองนะคะเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์สามารถเล่าสู่ฟังได้ แล้วก็ขอบอกนะคะว่ามันเป็นแค่คำฝันนะคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย